ค่ะ ไปกันที่มากันที่จังหวัดพิษณุโลกของเรานั่นเองค่ะ สีสัน Street Art สะท้อนวิถีชีวิตชาววังทองนะคะ สร้างแลนด์มาร์คดึงดูดนักท่องเที่ยวตรอกกลางตลาด หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีวังทอง เป็น street art ตั้งเป้าต้อนรับนักท่องเที่ยวช่วงเทศกาลฤดูหนาวและเทศกาลปีใหม่ กระตุ้นเศรษฐกิจหลังสถานการณ์โควิดคลี่คลายลงค่ะ ที่ street art ตรอกกลางตลาด หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีวังทอง อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก นายวิทยารัตน์กุม ศิลปินอิสระ ศิลปินท้องถิ่นจังหวัดพิษณุโลก ได้ใช้สีอะคริลิกและสีน้ำมัน บรรจงวาดภาพบันทึกวิถีชีวิตของชาวชุมชนวังทอง ไว้บนฝาบ้านไม้เก่าโบราณ ผนังสังกะสี กำแพงปูน เพื่อสร้างจุดแลนด์มาร์ค เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวแวะมาถ่ายรูป กระตุ้นเศรษฐกิจหลังสถานการณ์โควิดคลี่คลาย เพื่อเป็นการสะท้อนให้คนชุมชนรำลึกถึง เพราะในอดีตที่ผ่านมาเรื่องราวต่างๆ ถูกบันทึกในความทรงจำค่ะ โดยได้บันทึกเรื่องราวไว้บนผนังกำแพง แบ่งเป็นโซนวัฒนธรรมประเพณี แหล่งการค้าขาย วิถีชีวิตชุมชนการละเล่น เนื่องจากเป็นช่วงที่ใกล้งานประเพณีการท่องเที่ยว ในช่วงฤดูหนาว ใกล้ปีใหม่ จึงต้องการสร้างผลงานไว้เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวช่วงปีใหม่นี้ค่ะ ซึ่งจะใช้ระยะเวลาในการวาดถึง สามสิบ วัน เริ่มมีประชาชนในพื้นที่สนใจแล้วก็แวะเข้ามาถ่ายรูปกันอย่างมากเลยค่ะ
ครับเทศบาลตำบลวังทองก็มีแนวคิดสร้างจุดแลนด์มาร์คท่องเที่ยวให้กับชุมชนวังทอง จึงได้จัดงบประมาณครับมาทำ street art นะครับซึ่งพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวตลาด หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี ครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากคนในชุมชน ซึ่งอนาคตจะมีการสร้างซุ้มทางเข้า เพื่อให้นักท่องเที่ยวสังเกตว่าถนนเส้นนี้มีผลงานศิลปะอยู่ภายใน มีเสน่ห์ที่ทำให้นักท่องเที่ยวเดินชมวิถีของชาววังทอง คาดว่าในช่วงปลายปีนี้สักช่วงเดือนพฤศจิกายนธันวาจะมีนักท่องเที่ยวแวะเข้ามาถ่ายภาพนะครับ แล้วก็เป็นจุดแลนด์มาร์คใหม่แห่งนี้เป็นจำนวนมาก ดีนะผมชอบเพราะว่าอำเภอวังทองเป็นอีกอำเภอหนึ่งที่เป็นรอยต่อระหว่างเส้นขึ้นอีสาน หรือขึ้นภาคเหนือ
ค่ะ
เราสามารถไปได้หลายทิศ แต่แวะที่วังทองต้องชิมผัดไทยวังทองและดู street art
โอ้โห
ตลาด หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี
น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ตลาด street art อันนี้นะคะ ซึ่งเป็นเกี่ยวกับศิลปะ
อืม
คนที่รักในศิลปะเนี่ยต้องชอบสถานที่นี้มากๆเลยค่ะ
ผมกำลังถามเลยจะไปดู street art หรือจะไปกินผัดไทย
อาจจะไปกินผัดไทยด้วยค่ะตอนนี้ เพราะว่าต้องเที่ยวชิมช็อปไปพร้อมๆกันค่ะ
อ่า ถูกต้อง